โอเคสุดยอดมากเลยครับเหยื่อโก๋เจ้าพระยา เออกระชังเราอยู่ในนอกกระชังเล็กอ่ะ
ครับขึ้นมาแล้วนะครับตัวแรกนะครับเป็นปลายี่สกนะไซส์ประมาณสัก ห้าโลได้นะครับนะฮะกินเหยื่อพร้อมนะครับของโก๋เจ้าพระยานะครับ ก็น้องแพทนะครับงัดขึ้นมาตัวแรกเลยนะครับ กินสองทุ่มนะครับสายก็ใช้ใหญ่ๆเลยสี่สิบปอนด์นะครับเบ็ดเบอร์สิบเอ็ด สิบสองเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ เหยื่อพร้อมนะครับ สูตรปลานิลนะแต่ modify มาตกยี่สกกันนะครับก็ใช้ มะพร้าวคั่วแล้วก็ผงขาวโรยหน้านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อโก๋เจ้าพระยาครับ
นี่นะครับตัวที่สองครับผมกับเหยื่อของโก๋เจ้าพระยานะครับ แกะไปเมื่อกี้ครับโดนเลยนะครับสักพักหนึ่งก็โดนแล้วครับ
ตอนนี้เรา ตื่นตีห้าตีห้านะเราลงเหยื่อชุดแรกแล้วครับนะครับสายๆก็น่าจะมี ใหญ่ๆเข้ามามากินแล้วครับเป็นเหยื่อ สูตรพร้อมครับเนี่ยอันนี้ตัวเนี้ยมันเป็นสูตรปลานิลแต่เราเอามามิก เอ่อ ผสมเพื่อจะตกยี่สกนะครับพวกนี้ก็ใช้เป็นมะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวคั่ว เป็นมะพร้าวคั่วสำหรับงานยี่สกนะ มะพร้าวคั่วได้ผลดีมันแตกตัวตัวนี้มันช่วยให้เหยื่อมันแตกตัวนะครับ อ่าตัวนี้ครับผงขาว ผงขาวของเหยื่อโก๋เจ้าพระยาครับ ครับตัวนี้ก็ใช้ผสมรวมกัน เป็นสูตรพร้อมนะครับตัวนี้ ตัวสูตรพร้อมตัวนี้สามารถผสมลำเข้าไปอีกได้นะครับ สามารถผสมลำเข้าไปอีกได้เลย นะครับแต่ว่าตัวนี้เรา ได้สนับสนุนจากโกเราไม่สมเราเอาแบบ เอ่อยังไงนะ สูตรแบบแน่นๆเลยครับกินแบบ หัวเชื้อแบบแน่นๆเลยครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อสูตรนะครับเป็นเหยื่อสูตรนะครับ สามารถผสมน้ำใช้ได้เลยก็เหมือนกันแล้วก็ผสมนมปงนมปังได้เหมือนกันเลยครับ ครับไม่ต้องผสมหัวเชื้อเพิ่มครับตัวนี้ ห้าหกโลได้อยู่ห้าโลสี่ห้าโลแล้วนะ เนี่ย เราไม่เคยจับปลายี่สกช่างสักทีเพราะว่าเรา เอ่อมาตกปลายี่สกจริงๆจังครั้งแรกเลยตอนนี้เกี่ยวเม็ดโฟมหมดเลยครับกับเหยื่อ พร้อมโก๋เจ้าพระยาแล้วก็มาปรับใส่พวกมะพร้าวแล้วก็ ไอตัว ผงขาว นะครับ
เหยื่อของโก๋เจ้าพระยา ของเขาดีจริงครับ นี่นะครับ
สุดยอดครับ ฝากไปด้วยนะครับเหยื่อโก๋เจ้าพระยานะครับ
ขาดเลย
สายห้าสิบขาดครับ สุดยอด
ปั๊ม ปั๊มแล้ว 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 ออกแล้ว ออกแล้ว เอาแล้วเรียบร้อย เย้
สุดยอดครับ สวยมากครับตัวนี้ โอ้โหนะฮะ เหนื่อยเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหยื่อโก๋เจ้าพระยานะครับตัวนี้ผมใช้เหยื่อพร้อมนะฮะเหยื่อพร้อมสูตรปลานิลนะครับแล้วก็โมดิฟายนะฮะตกปลายี่สกใส่มะพร้าวคั่วแล้วก็ผงขาวเข้าไปนะครับ ตกได้ทั่วประเทศครับตอนนี้ผมผมมาตกอยู่ที่จังหวัดตากนะ
ห้าหกโลเนาะ
เอาแล้วเฮ้ย โอ้แบบนั้นเหรองับไป
แน่นอนจริงๆ <laughs> ไปเร็วเร็ว โอ้โหหลุดโอ้โหหลุด
ขึ้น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 งับไปงับไปมีตัวเยอะมีตัวนี้นะ งัดอีกงัดอีกงัดอีกขาดเป็นขาด หักเป็นหัก พังเป็นพัง
ตัวเนี่ยวันนี้ เจ็ดแปดตัว
ครับก็มาจบคลิปอ่าจบทริปนี้นะครับที่อ่างเก็บน้ำอ่าอะไรนะอ่างเก็บอ่างเก็บน้ำอะไรนะแพท
นะครับ เอ่อแม่ท้อครับ
อ่างเก็บน้ำแม่ท้อจังหวัดตากนะครับ
ครับ
นะครับกับเหยื่อโก๋เจ้าพระยานะครับเป็นเหยื่อพร้อมนะครับโมดิฟายนะครับอย่างกับที่ผมได้ผสมไปให้ดูตอนประมาณกลางกลางคลิปนะครับ ลองเอาไปใช้ดูครับ ไม่รู้จะบอกความรู้สึกยังไงนะครับก็ต้องมาลองกันเองนะกับอ่างเก็บน้ำแม่ท้อนะครับที่จังหวัดตากนะครับ
ไซส์ประ
กับปลาไซส์นี้นะ
ใช่ประมาณนี้
ครับผมใช่ฮะ
ประมาณนี้ไม่รู้เท่าไหร่
สายห้าสิบปอนด์กระจุยนะฮะ <laughs> ตัวที่ได้มาคือสายสี่สิบนะไอตัวสายห้าสิบกระจุยนะครับนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีไซส์ขนาดไหนก็ลองจินตนาการดูเองนะครับวันนี้กดไปประมาณสักกี่ทีแพท
สิบ สิบสี่สิบห้าที
อ่านะฮะได้ปลาประมาณสักสิบกว่าตัว
อ่าประมาณนี้ครับ
สอง สี่ หก แปด สิบ ปลานิลด้วยนะครับประมาณสักสิบนิดๆนะฮะ
นี้
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อโก๋เจ้าพระยานะครับปิดคลิปด้วย ปลายี่สกนะครับ
ยี่สิบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ